ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม วิทยาลัยเทคโนโลยีไฮเทคเพชรบูรณ์ได้จัดงานพิธีประสาทประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและประกาศนียบัตรวิชาชีพร่วมกับวิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากและโรงเรียนไฮเทคเทคโนโลยีตากโดยมีพลเอกกรรมนาถรุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานมอบประกาศนียบัตรที่วิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากเพื่อเป็นเกียรติแก่นิสิตนักศึกษาและบัณฑิตใหม่โดยได้รับเกียรติจากนายอรสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากดรชนาการยืนยงผู้รับใบอนุญาตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไตรรัตน์ยืนยงอธิการบดีคณะผู้บริหารและผู้บริหารองค์กรภาครัฐและเอกชนร่วมงานอย่างคับคั่งบรรยากาศของการจัดงานล้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความยินดีชื่นมื่นและอบอุ่นรวมทั้งรอยยิ้มจากผู้ปกครองและญาติมิตรครูอาจารย์ที่มาร่วมแสดงความยินดีทั้งนี้ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีไฮเทคเพชรบูรณ์ในการนำของนายพงศกรพดุงพงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีไฮเทคเพชรบูรณ์เล็งเห็นถึงความสำคัญและความตั้งใจผลิตนักศึกษาให้มีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติสืบต่อไปรวมทั้งผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนด้านการอาชีวศึกษาด้วย เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม นายประวัติวิภาจักษนกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังโป่งและในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนวังโป่งศึกษาอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมเปิดรั้วโรงเรียน Open House ของโรงเรียนวังโป่งศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสอง ร่วมกับคณะผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนตลอดถึงตัวแทนจากบริษัทอัครารีซอร์เสจำกัดมหาชนซึ่งได้เข้าร่วมในพิธีเปิดและท่านประธานแขกผู้มีเกียรติได้มอบรางวัลให้กับนักเรียนที่เรียนดีและเยี่ยมชมในเทศกาลในวันนี้นายมานะมะสินผู้อำนวยการโรงเรียนวังโป่งศึกษาได้กล่าวว่าการเปิดรั้วโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสอง ในวันนี้เป็นการจัดในเทศกาลการแสดงผลงานของกลุ่มสาระเรียนรู้ต่างๆและผลงานของนักเรียนเป็นการส่งเสริมความสามารถความคิดสร้างสรรค์ในการแสดงออกของนักเรียนให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงอีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ผลงานของโรงเรียนในความสำเร็จระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคและระดับชาติ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ และยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ปกครองครูศิษย์เก่าหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน เข้ามามีส่วนร่วม และให้ความร่วมมือสนับสนุนในการจัดการศึกษา เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งภายในงานมีการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งของนักเรียน การแสดงของชมรม To be Number One การเล่นเกมตามบูธต่างๆ และรวมถึงมีการจัดการแข่งขันกีฬาเช่น ฟุตบอล ฟุตซอล และวอลเลย์บอลด้วย วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม พันตำรวจโทวิชาญศรีบรรเทาสารวัตรสอบสวนโรงพักชนแดน ได้รับแจ้งเหตุพระผูกคอเสียชีวิต อยู่ภายในวัดกกจันทร์หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น และพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลชนแดน กู้ชีพกู้ภัยชนแดนสงเคราะห์ มูลนิธิร่วมกตัญญูชนแดน รุดไปที่เกิดเหตุภายในกุฏิไม้หลังหนึ่งยกพื้นสูง พบศพพระธีรพงษ์จตพโยอายุ สามสิบห้า ปี มีชื่อเดิมว่านายธีรพงษ์บุญสายยัง อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ สิบห้า ตำบลหนองโก อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น สภาพศพใช้ผ้าเหลืองผูกคอตัวเองกับขื่อไม้ ยืนหันหน้าเข้าข้างฝา มรณภาพอยู่ข้างประตู จึงช่วยกันนำร่างลงมาชันสูตรพลิกศพ ไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้าย และคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมง ซึ่งทางญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต จึงนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป สอบถามพระอานนท์โพชัย ผู้ซึ่งพบศพเป็นคนแรกบอกว่าช่วงเช้าวันนี้ขณะที่พระในวัดเตรียมตัวออกบิณฑบาตนะครับ แต่ว่าพระธีรพงศ์ไม่ลงมาจากกุฏิจึงเดินไปยืนเรียกอยู่นานก็ไม่ตอบรับ คิดว่าคงไม่สบายอยากนอนพักผ่อน จึงได้พากันออกเดินบิณฑบาตตามปกติเมื่อกลับมาถึงวัดก็ได้ให้ญาติโยมลองเดินไปได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังเงียบเช่นเดิม กระทั่งฉันเช้าเสร็จจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปดูให้แน่ชัด พร้อมกับเคาะประตูห้องอยู่นานก็เงียบผิดปกติ มีการล็อกประตูจากด้านใน เลยก้มส่องผ่านใต้ประตูพบแต่ที่นอนว่างเปล่า สุดท้ายเลยเดินดูรอบกุฏิทำให้เห็นผ้าเหลืองมัดอยู่ตรงขื่อไม้ด้านบน แถวประตู เลยส่องใต้ประตูติดข้างฝาพบเพียงรอยเท้า พบเพียงเท้าลอยขึ้นมาจากพื้น จึงรีบตามญาติโยมมาช่วยกันพังประตูเข้าไป ก็พบว่าพระธีรพงษ์ได้มรณภาพไปแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาผู้ตายก็ไม่เคยมีปัญหาหรือว่าขัดแย้งกับใคร แต่ทราบว่าต้องรับประทานยารักษาโรคประจำตัวอยู่เป็นประจำ และต้องเดินทางไปรับยาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แต่มาผูกคอตายเสียก่อน ด้านนางสาวกาญจนาคันธพรหมอายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องก็บอกว่าผู้ตายนั้นบวชมานานกว่า สองพรรษาแล้ว โดยที่ตนจะเดินทางมาเยี่ยมอยู่เป็นประจำ ซึ่งผู้ตายก็จะพูดคุยเป็นปกติ ไม่เคยบ่นเรื่องทุกข์ใจใดๆให้ฟัง เลยไม่ทราบสาเหตุของการคิดสั้นผูกคอตายในครั้งนี้
ตอนแรกมาก็มาเคาะประตูเรียกทีแรกอ่ะ
ครับ
เคาะประตูเรียกบิณฑบาต
อ๋อ
เออตอนหกโมงครึ่ง
ครับ
แล้วคราวนี้เขาก็เงียบเฉย
อืม
เออแล้วเราก็ไปบิณฑบาต
ครับ
กลับมาก็ มาเตรียมสำหรับกับข้าวก็ให้โยมเขามาเรียกไปฉันข้าว
อ่า
โยมเข้ามาก็ไม่เห็น
ครับ
เงียบเหมือนกัน โยมเขาก็ไปมองดูเขาก็ว่าไม่มีมีแต่ผ้าห่มก็หมอน
อืม
พออาตมาฉันข้าวอิ่มอาตมาก็มาดูอีกทีนึง
อืม
พอมาดูมามองก็ไม่เห็นอีก เดินวนดูรอยตีนเปล่าเขาก็ไม่มี
ครับ
ก็เลยมาจบรอบก็ไปดูอีกทีนึง ไปไล่มองดูคือดูอะไรลงมา
ครับ
มาเห็นผ้าห้อยอยู่
อืม
ก็นึกว่าแต่เป็นผ้าธรรมดา พอมองไล่ลงมาก็ไม่เห็นตีนมันลอยอยู่เขาเนี่ย
ตอน ครับ
เออเห็นเงาเงาอยู่กัน เลยเรียกโยม
อืม
ว่าเขาผูกคอตายแล้วโยมก็วิ่งเหลือไปเลย
พอมาถึงทำไงเข้าได้ครับเนี่ย
เอออาตมาขึ้นมาถีบประตูเข้าไป
อ๋อ
ถีบก้อนหลุดเข้าไปเลย
ครับ
ไปจับแขนเขย่ามันแข็งแล้วอ่ะ มันช่วยไม่ได้แล้ว
ตอนตอนนั้นช่วงเวลากี่โมงครับ
สองโมงกว่าๆหน่อยๆฉันข้าวอิ่มพอดี
อืม ครับ
เออฉันข้าวอิ่มพอดี
อืม
โยมก็บอกให้มาดูอีกทีนึงว่างั้นน่ะเออมาก็เลยไม่ไม่เห็นอะไรทีแรกอ่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยเจอกันไหมครับ
เจอ
แล้วเขาเขาเคยพูดอะไรให้ฟังไหม
ไม่พูดหรอกแต่เขาก็เดินไปเดินมาประสาทไม่ดีแล้ว
อืม อืมเขามีโรคประจำตัวไหม
ประสาทขึ้น มีมี
โรคอะไรครับ
เป็นโรคประสาท
อืม
มันเคยหนีธุดงค์กลางคืนสองครั้งสามครั้งแล้ว
อืมแล้วเขามียากินไหม
มีมียังมีอยู่
อืม
เออยาแต่จะกินครบไม่ครบไม่รู้นะ
ครับ
เออยายังมีอยู่อยู่บนหัวนอนเขาเนี่ย
อืม
วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมชั้น สอง สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์ นางรัตดาวันปั่นเงินผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายสุภผลจินจิตรองประธานคณะกรรมการคนที่หนึ่งทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมซึ่งทางคณะกรรมการได้แสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆเช่นเช่นโครงการจัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อทอดถวายในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันก่อตั้งสำนักงานสถานพินิจรวมทั้งคณะกรรมการได้เสนอจัดทำโครงการฝึกอาชีพระยะสั้นสำหรับเด็กและเยาวชนสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์ภายใต้การดำเนินงานของโครงการ To be Number One อาทิเช่นผ้าบาติกผ้ามัดย้อมเทียนหอมสบู่สมุนไพรการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนและการรายงานผลการดำเนินงานคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนเข้าร่วมประชุมจำนวน สามสิบ คน วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ศาลาการเปรียญวัดพระพุทธบาทชนแดนตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายชาครินอินอิ่มวรปราชญ์ในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานถวายพระเพื่อแผ่นดิน โดยมีนางพรทิพย์สุริยาวงศ์กรรมการผู้จัดการห้างส่วนจำกัดส.สิริชัย สยามวัสดุก่อสร้างจำกัดข้าบดีชาวอำเภอชนแดนพร้อมด้วยครอบครัวและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันจัดสร้างถวายแก่วัดพระพุทธบาทชนแดน โดยมีพระครูวิทิตพัชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทชนแดนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระสงฆ์ร่วมรับมอบทางนี้พระเพื่อแผ่นดินจัดสร้างขึ้นตามดำริในพระอาจารย์ชัดชัยอภิวิชโชเจ้าอาวาสวัดภูตูมวนารามตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อสำริดพุทธศิลป์แบบคันธารัตหรือคันธาระซึ่งได้รับการยอมรับจากนักโบราณคดีว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่และงดงามมากที่สุดแบบหนึ่งของโลกองค์พระมีขนาดหน้าตักกว้าง เก้า นิ้ว ความกว้างของฐาน สิบแปด นิ้ว สูง ยี่สิบสี่ นิ้ว น้ำหนักประมาณ สามสิบ กิโลกรัม ซึ่งโดยภายในองค์พระพุทธรูปบรรจุมวลสารศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากมายจากครูบาอาจารย์ทั่วประเทศ รวมทั้งชิ้นส่วนจากเรือนภาวนาหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระธาตุชานมาดจากหลวงปู่หลุยจันทสาโร พระเกศาธาตุของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน อัมพันจากยอดองค์พระประถมเจดีย์วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า และเพื่อนำไปประดิษฐานตามหัวเมืองสำคัญ ให้ประชาชนได้กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีพี่น้องประชาชนชาวอำเภอชนแดนเข้าร่วมพิธีจำนวนกว่า สามร้อย คน
ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Go Progress ยู เอช ที สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ เอส ยี่สิบหก Go
มี ยู เอช ที แล้ว
โปรแห่งความรัก แปดถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม ออกยามาฮ่าฟินจ่ายเพียง เก้าร้อย บาท ออกยามาฮ่าแกรนด์ฟิราโนไฮบริดจ่ายเพียง เก้าร้อย บาท รับชุดแต่งยามาฮ่ามูลค่า สองพัน บาท ลดจัดหนักทุกรุ่น ค่าทะเบียนประกันพรบไม่ต้องจ่าย พบกันวันนี้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขา
คนของแผ่นดินเราไม่เคยสิ้นในอุดมการณ์
สุขเกิดจากการได้ไม่จีรัง สุขเกิดจากการให้คือสุขที่ยั่งยืน กลุ่มคนของแผ่นดินร่วมกับรายการกำลังใจของสวทเพชรบูรณ์ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญใหญ่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กับกิจกรรมต่อลมหายใจให้เธอครั้งที่สองเพื่อจะซื้อเครื่องอบฆ่าเชื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม นี้
ทุกทิศทั่วแคว้นแดนไทย
โรงพยาบาลศรีเทพเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง มีประชากรในความรับผิดชอบประมาณ เจ็ดหมื่น คน ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยหก หมู่บ้าน ปัจจุบันเครื่องนึ่งอบฆ่าเชื้อเครื่องมือแพทย์ใช้งานได้เพียงหนึ่งเครื่อง อีกสองเครื่องชำรุดเนื่องจากใช้งานมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี อุปกรณ์การแพทย์ทุกชิ้นต้องผ่านการนึ่งอบฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย หากขาดเครื่องดังกล่าวงานทุกอย่างต้องหยุดชะงัก รวมทั้งงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเครือข่ายอีก เก้า แห่งด้วย
ให้โลกสดใส
สนใจสนับสนุนกิจกรรมและร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธาได้ที่กลุ่มคนของแผ่นดิน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ รายการกำลังใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สอง หรือไปร่วมบริจาคได้ณโรงพยาบาลศรีเทพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่า เขาคอแดนอนุสรณ์ นครพ่อขุนเทิดทูนไว้
สวัสดีครับ ผมเกวรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเชิญชวนนะครับทำบุญกันนะฮะมีรายการสมัครวิ่งที่เทศบาลเมืองหล่มสักร่วมจัดกับมูลนิธิโรงพยาบาลหล่มสักนะครับ ก็นำรายได้ทั้งหมดไปซื้อเครื่องกระตุ้นหัวใจนะฮะก็มี fun run สามจุดห้า กิโล fun run ห้าจุดห้า กิโล มินิมาราธอน สิบ กิโลนะครับ ค่าสมัครทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทครับ เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มวิ่งกันวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ ใครมาสมัครก็จะได้เสื้อตัวนี้ไปด้วยนะครับ นี่ มาสมัครกันเยอะนะครับทำบุญกันเยอะครับผม
ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Go Progress ยู เอช ที สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ เอส ยี่สิบหก Go
มี ยู เอช ที แล้ว